กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีเอฟซีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับเฮาบรรยากาศยามเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ย พากันขุดขุมพี่น้อง ขุดหลุม บ่แม่นขุดหลุมหยังได๋พี่น้อง ขุดหลุมเทอันกันทรุดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮือนพ่อน้องอาเนยมันอยากทรุด แก้ทรุดพี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อน้องอาเนยว่ามันนี่เอาเสาลงหลุมพี่น้องเอ้ย ก๊อปปี้แน่พี่น้อง สามคนพี่น้องเอ้ย
เอาเสาลงหลุม
ขุดเทอันกันทรุดพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันทรุด มันทรุดเฮือนเพิ่นก็เลยขุด
ลงแล้วพี่น้องหลุมนะ
<laughs> ขุดอันนี้ ขุดหลุมเทอีกพี่น้องเอ้ย ให้มันถึงดินเก่ามันพี่น้อง มันถึงดินเดิมแล้วก็เฮาเทมันสิได้อยู่โตพี่น้องเอ้ย ตัวนี้นี่เฮาก็สิทุบออก ทุบออก ทุบออกแล้วเฮาก็สิเอาปูนก่อใส่ใหม่พี่น้อง คันซั่นมันบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย มันทรุดลงแฮง มันสิเพเบิด คันเฮามุงหลังคา เฮาต้องแก้ตัวนี้ก่อนเนาะ
แก้ก่อนเพิ่นว่า
แม่นแหละ ตัวนี้ก็ขุดลงเลิกเติบเลยพี่น้องเอ้ย
แก้ผ้าก่อน
นี่พี่น้อง
แก้เจ้าเสาลง
ขุดลงแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย ขุดลงให้มันถึงดินเดิมมันแล้ว เฮาก็สิเทอนามัยออกคักๆ แล้วก็เทปูนใส่พี่น้อง เพื่อกันบ่ให้มันทรุด เพราะว่าเพิ่นตั้งเสาตะกี้พี่น้องเอ้ย ตั้งเสาตะกี้แล้วเพิ่นเฮ็ดอัน เพิ่นขุดลงบ่เลิกเนาะพ่อน้องอาเนย ขุดลงบ่เลิกแล้วก็สิขุดลงอีกพี่น้องเอ้ย เพื่อกัน ย่านต่อหน้าไปพี่น้องเอ้ย ว่าบ่ได้ มันทรุดลงกว่านี้ โอ้ย ยากเลยพี่น้องเอ้ย แม่นแหละ แนวมุงกะเพิ่นขึ้นโครงแล้วแหละ แต่ว่ายังบ่ทันได้มุงดอก เฮามีแต่สังกะสีก็สั่งมาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เฮาสิแก้ตัวนี้ก่อน แก้ตัวนี้ให้แล้วสำเร็จก่อนจั่งสิมุงพี่น้อง เพราะว่ามีหยังกะอย่าพี่น้องเอ้ย แก้ฮากฐานมันให้มันมั่นคงก่อนพี่น้อง เฮาจั่งขึ้นมุงก็ได้พี่น้องเอ้ย คือกับต้นไม้แหละเนาะพี่น้อง เขาว่าฮากมันบ่มั่นเหนียว มันก็ลำต้นมันก็ขน คือว่า อันนี้คือกันแหละ บ่ว่าหยังดอกพี่น้องเอ้ย คันว่าเริ่มต้นมันบ่ดีเดี๋ยวมันก็บ่ดีไปเบิดแหละ เฮ็ดหยังก็เป็นอันบ่งามไปเบิดแหละ <coughs> พากันขุด พักผ่อนจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็เลยรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ แดดทุกคนนะ
ขุดช่วยกันกับพ่อน้องอาเนยสองขุม ขุดลงเลิกสมควรเติบเลยพี่น้อง คันซั่นมันก็สิบ่ได้ จนได้นอนขวัดออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
แล้วก็ขุดหลุมนี้ แล้วก็มาหลุมนี้อีกพี่น้องเอ้ย ยังสามหลุมบัดนี้ แล้วก็มาหลุมใกล้ๆเฮานี่พี่น้อง ยังตัวนี้สามหลุม กำลังพากันขุดอยู่พี่น้องเอ้ย เฮาขุดตัวนี้แล้ว เฮาเทตัวนี้แล้ว เฮาก็สิเทคานอีกพี่น้องเอ้ย
คานใส่ไหนได้
เทคานกลาง
คานนี่บ่
แม่นแหละ เฮาสิเทคานจากบ่าวก๊อปปี้นี่พี่น้อง ยิงไปใส่ตัวนั้น เสาตัวนั้นที่ว่าหัวกระไดกายอยู่ ต้องได้เทเด้ครับ บ่เทนี่บ่ได้ เวลาเฮาเทพื้นเทหยังแหละ มันบ่มีพื้นฐานมันน่ะนะ แล้วบัดแล้วมันสิยุบ มันสิสุบ อันนั้น มันสิยุบตัวลง มันสิแตก เฮาก็บางทีก็เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ คันบ่มีพื้นฐานมันเลยย่านมัน อันน่ะ ย่านมันทรุดตัวลงพี่น้องเอ้ย ถ้ามันทรุดลงแล้วพื้นเฮามันสิแตก ก็ต้องเทคานเมี้ยนให้มันมั่นเหนียว ให้มันแข็งแกร่งก่อน เฮาจั่งอันนั้นได้ ขุดเหื่อแตกเหื่อแตนพี่น้องเอ้ย แดด แดด พ่อน้องอาเนย <laughs> จนขี้มูกไหลอยู่เพิ่นว่า ขุดลงบักเลิกๆพี่น้องเอ้ย คือว่าอะไรพี่น้อง พี้เพื่อสิเพียงดินเก่ามันพี่น้องเอ้ย พี้ดินเก่ามัน ขึ้นมานี่มันก็สูงเติบพุ้น มันก็เลยแบบว่าเลิกแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้นี่คือว่าได้แหละพี่น้องเอ้ย บ่อนพ่อน้องอาเนยขุด บ่อนเฮาขุดกับพ่อน้องอาเนยนี่
ฮอดดินเหมืองเก่าเลย
มีแต่เอาตัวนี้ขึ้น เซาะๆเอาตัวนี้ขึ้นแล้วก็โอเคเนาะพ่อน้องอาเนย ฮอดดินเก่าเลยตัวนี้
ฮอดดินเก่าบ่
แม่นแหละ แล้วเฮาก็เอาน้ำมาหดอนามัยออกคักๆ แล้วเฮาก็เทปูนพี่น้องเอ้ย บาดนี้ คันเฮาฮอดดินเก่าแล้ว ฮอดดินเดิมมันแหละ มันสิบ่ทรุดเด้พี่น้องเอ้ย
มันแน่นเด้
แม่นละ
อยู่โต
มันแน่น มันอยู่โตแหละ แบบว่าฮอดดินมันแข็งแหละ
บางคนก็บ่ได้บ่เสียเนาะ อยู่โต
แม่นแหละ โอ้ บ่าวกะปิเพิ่นฮู้เด้พี่น้องเอ้ย อยู่โตนี่แปลว่าบ่ได้บ่เสียเพิ่นว่า อันนี้คือสังกะสีที่ว่าซื้อมาพี่น้อง สังกะสีนี่ 4 เมตร 90 พี่น้องเอ้ย เฮาแทกมื้อก่อนหั่นแหละพี่น้อง 4 เมตร 90 ความยาวลงมานี่พี่น้องเอ้ย คือว่า 4 เมตร 90 ความยาว แต่ว่าความกว้างของเฮือนเพิ่นก็ 6 เมตรพี่น้อง ความกว้างนี่คือ 6 เมตร แล้วยาวลงมานี่แม่น 4 เมตร 90 สำหรับหลังคาพี่น้อง คันสิเอา 5 เมตรก็แบบว่ามันเยินโพดพี่น้องเอ้ย มันกายออกมาหลาย ก็เลยมันเป็นอันขี้ร้าย ก็เลยเอาแต่ 4 เมตร 90 นี่ถือว่าโอเคพี่น้อง นี่พี่น้อง กำลังเอาดินออก ดินก็แบบว่าดินที่ว่าเอามาถมมันก็สิเป็นดินเหนียวติดกับหินเนาะพี่น้อง ขุดยากแหน่จักหน่อยหนึ่ง ก็เลยช้าเวลาแหน่พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนให้บ่าวก๊อปปี้พี่น้องเอ้ย <coughs> ขุด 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 ขุดลงไปเมื่อยแล้วก็พักผ่อนพี่น้องเอ้ย ค่อยเฮ็ดไปทีละหน่อย เพราะว่าอันนี้มันเป็นดินแข็ง นี่ อันใดก็ โอ้ โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ถือว่าโอเคแหละ
ยามันแข็งเลยเนาะ
โอเคแหละ เบิ่ง เฮาสิไปเบิ่ง <laughs> ใช้ภาษาอังกฤษเลย บ่าวก๊อปปี้วะ เฮาสิไปเบิ่งสวนของพ่อน้องบิวกับพ่อน้องเดือนพี่น้องเอ้ย ซอยพ่อน้องอาเนยเพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ให้ทีมงานช่างเฮาเฮ็ดสองคน แต่ว่าพักผ่อนได้แหละพี่น้อง พักเที่ยงแล้วพี่น้อง ยังเหลือแต่เฮาขุดกับพ่อน้องอาเนย จักหน่อยก็พักเที่ยงเลยครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแผงนี่มันอันนั้นก็เลยให้พ่อน้องบิวกับพ่อน้องเดือนตั้ง ยังเหลือแผงเดียวพี่น้องเอ้ย แล้วสิเพิ่นก็ก่อ สิเพิ่นตั้งแล้วพี่น้อง ตั้งแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นตั้งมื้อเช้านี่พี่น้อง เพิ่นก็ก่อขึ้นไปเลย พ่อน้องบิวกับพ่อน้องเดือน เฮาก็ไปเฮ็ดซอยพ่อน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย นี่ คันบ่เฮ็ดซอยเพิ่นก็จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย ไปแก้ไขซอยกันพี่น้อง คันสิมาหุ้มเฮ็ดอันเดียวนี่ก็คือว่าแหละ สามคนจักสิเฮ็ดหยังแหน่พี่น้อง ย่างหลบไปหลบมาก็สิคากันอีก มันหลายคนโพด ก็ให้เพิ่นเฮ็ดสองคนพี่น้อง แผงเดียวนี่ แล้วเฮาก็ไปเฮ็ดซอยพ่อน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย ถือว่าเพิ่นตั้งแล้วเรียบร้อยแล้ว บล็อกแก้วเพิ่นตั้ง ตะกี้เพิ่นว่าสิเอาซ้อนๆๆๆกันขึ้นพี่น้อง แบบว่าเฮ็ดตั้งเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมไปแต่ซ้อนๆกันขึ้น แต่บัดนี้เพิ่นเปลี่ยนใจ เพิ่นก็ตั้งเอาแบบซี้พี่น้อง ตั้งเหลี่ยมเดียวพี่น้องเอ้ย เพิ่นตั้งเรียนเดียวไปสิ พ่อน้องบิวกับพ่อน้องเดือนตั้งแล้วเรียบร้อยแล้วก็ก่อพี่น้อง คาดว่ามื้อนี้ก็คือสิเกือบสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็มาพักผ่อนพี่น้องเอ้ย เที่ยงๆ แหละ พ่อน้องเดือน พ่อน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย เมื่อยพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย แม่นแหละ พักผ่อนก่อน กินข้าวกินน้ำแล้วจึงเฮ็ดต่อเนาะ แดดอ่อนๆ ซะก่อน บ่าวก๊อปปี้
บ่ได้ คนไปนั่งเฝ้าสิเบ็ดเดี๋ยวใช้ถือได้
อันนั้นไปใส่กับดักพี่น้องเอ้ย แม่น ไปใส่กับดักนกว่า มีคนไปฉีดเบ็ดใกล้กับดักนกมันก็บ่ถืกพี่น้องเอ้ย
บ่ถืกซ้ำ
โอ้ย ไปใส่กับดักเนาะ บ่ถืกซ้ำ เออ ถืกแต่กระป๋อม
ปอมใส่
เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะ สิได้ลาพี่น้องก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง